พี่อยู่สมุทรสา
พี่มาเจอคนงาม คนงามมา
เที่ยวเราก็นอน
น้าเป็นบุญของน้อง
เต็มเต็ม ท่าเซ็กซี่เซ็กซี่
พี่
อยากไปจังที่ สมุทรสาคร
โอ้โหมึงเล่น
พี่ว่าวอน ที่พี่ว่าวอนพูดมาตัวไม่จริง
เต้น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 
ที่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าว
ไม่ทอด
ทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ
ไป
ไปขอพอจะว่า
ยังไง
น้องก็สุดดีใจ ถ้าพี่ไป ขอ
พี่วัดขอท่า
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
พี่วัดขอท่าเลย
ถ้ารัก ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
แ
อย่าทิ้งสาวนาเกลือ
อยากก้าวหลังไม่เอาไปเลย สาวนะเสือ
เอาพี่วันเป็นสาวนาเกลือ ที่ทำนาปลูกข้าว
รักน้องสาวแก้มเรือ
พี่วานลองท่อนหนึ่งดิพี่วานลองท่อนหนึ่ง
น้องเป็นสาวนา
เร็วๆสิเขาอยากฟัง ร้องท่อนหนึ่ง
นาข้าว ทิ้ง
จะไปขอ
ไปขอพอจะว่าจังไหน
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรอง ไม่ทอดทิ้ง
ๆถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
จะไม่จะไม่ผ่านประเมินก็คราวนี้แหละ พี่วานลองสักเพลงสักท่อนหนึ่งที่ท่อนท่อนหนึ่งดิ เอาท่อนหนึ่งขอท่อนหนึ่ง จะฟังเสียงพี่ร้องแบบเออดิ
จบแล้ว เอา มันจะมี
จบแล้ว